สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่อง ECU กันบ้างนะครับ หรือการปรับจูนแก้เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับผม หรือหลายเรียก Reflash ECU Remap ECU อะไรพวกนี้ก็คือประเภทเดียวกันนะครับ ก็คือการดึงเอาคำสั่ง เอาสัญญาณ พวกนี้ ออกมาจาก ECU นะครับ แล้วก็มาจับเป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่างก้อนเนี้ยคือกราฟหนึ่งใช้ทำอะไรเราก็จะไปเรียบเรียงคำสั่งมันใหม่ให้เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับ ถ้าเคยดูรีวิวหรือว่าหลายๆอู่หลายๆที่ YouTube อะไรเยอะแยะไปหมดเลยทำไม Remap แรงม้ามันถึงเพิ่มได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อย่าง Isuzu อย่างเช่น 1.9 เนี่ยแรงม้าเพิ่มมา 6-70 ตัวในการ Remap อย่างเดียวเลย มันเพิ่มมาได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อย่างนี่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นกราฟของ D-Max นะครับ แค่ปรับไม่กี่อย่างนะครับ ขึ้นเลยนะครับ 6-70 แรงม้าขึ้นง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่น กราฟนี้นี่คือกราฟการเรียก torque นะครับ อย่างเนี้ยเดินเบาเราอยู่เนี้ยเราเหยียบคันเร่งลึกๆปู๊ดขึ้นไปเนี่ยเรียกมา 100% เลย แล้วเดิมๆของรถนะครับเขาจะ drop ลงมาเห็นไหมฮะเขาจะ drop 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 ลงมาฝั่งนี้เป็นรอบเครื่องนะครับ รอบยิ่งสูงยิ่งโดนลด torque นะครับลด torque ในที่นี้คือ สมมุติเรามี torque อยู่ 100% ตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวเรียก เราเรียกมาเนี่ยเราเหยียบจมคันเร่งเลยปุ๊บรอบเครื่องยิ่งสูง torque โดนเรียกลดลงมานะครับ สมมติรถเรามี torque อยู่ 400เงี้ยครับ ตัวเนี้ยก็จะโดนลดลงมา 10% 20% 30% จนหมดเลย ทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่เต็ม torque ที่มันมี เราแก้ง่ายๆเลยนะครับ แก้แบบเนี่ยอย่างตัวเนี้ย 100% เงี้ย เราอยากให้ช่วงเหยียบลิฟต์คันเร่งเนี่ยเราอยากให้เรียกเลย 100% แค่เนี้ย ตอนเราเหยียบคันเร่งมิด torque มา 100% แล้วก็คือค่าสูงสุดที่เครื่องยนต์มีเนี่ยเรียกออกมาหมดเลย จะไม่โดน drop แบบเดิมละ ถ้าดูลักษณะกราฟก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเราเรียกเต็มร้อยเลย แต่ตรงนี้ก็จะแบบอย่างนี้มันไม่ได้นะนี่ผมยกตัวอย่างนะจริงมันก็ต้อง smooth กันหมด เนี่ยผมเรียกเต็ม 100% เลย เครื่องยนต์เรามีเท่าไหร่มันออกมาหมดเลย นะครับ ไม่พอนะครับ สมมุติ เรียก torque ปุ๊บแรงม้ามันจะเพิ่มอยู่แล้ว โทษครับ มันไม่ได้เพิ่มมันเรียกที่มีออกมาทั้งหมดเลย แล้วถ้าเราอยากเพิ่มอีกอะเราอยากเพิ่มอีกเราอยากเพิ่มเทอร์โบ เนี่ยเทอร์โบเดิมๆเหยียบคันเร่งไปปุ๊บมาตรงนี้ เดี๋ยวผมดูหน่อยนะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะ28อยู่ตรงนี้28แล้วก็สั่ง drop อีกแล้วโดนลดอีกแล้วฝั่งนี้จะเป็นรอบเครื่องอยู่แล้วโดนลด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 เหลือเนี่ยเฮ้ยไม่อยากลดอะ อยากให้เต็มสูงสุดที่มีก็คือ28เนี่ยผมใส่28ช่วงปลายๆก็จะ28เต็มละ แค่เนี้ย อันนี้เพิ่มแล้วนะครับกลายเป็นแรงม้าจะเพิ่มแล้ว boost เพิ่มแรงม้าเพิ่มเอาไม่พอ เพิ่มอีกหัวฉีด เพิ่มเข้าไป เดิมๆก็จะอยู่แค่นี้ เพิ่มการยกหัวฉีดเข้าไป ปุ๊บแรงม้าเพิ่มแล้ว เนี่ยฮะทำแค่นี้ปลด limit ต่างๆที่มันบล็อกไว้ทั้งหมดเลยให้หมดเลยขึ้นละ 6-70 ตัว ง่ายๆนะฮะมีเอาลืมอีกอย่างด้านล่างอยากเพิ่มอีก เดิมๆมันมีแค่นี้เรียกมาสูงสุดแค่ เดิมๆของรถเลยนะครับเรียกมาสูงสุดแค่นี้180ไม่เอาจะเอา200ใส่ไปเลย แรงดันน้ำมันเพิ่มหัวฉีดยกเพิ่ม boost เทอร์โบเพิ่มต้นนะครับ มาแล้วครับ 6-70 แรงม้าทำแค่นี้ remap อย่างนี้นะแต่ว่าที่เหลืออยู่ที่ความ smooth แล้วว่าจะเขี่ยออกมายังไงนะครับผม คำถามต่อมาเจอแน่ๆแล้วใส่คันเร่งไฟฟ้าล่ะคันเร่งไฟฟ้ามันไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะครับมันแค่หลอกครับคันเร่งไฟฟ้าก็จะเป็นหนึ่ง ในกราฟของ ECU ที่ดึงออกมาในคันเร่งเดี๋ยวนะ เดินคันเร่งนี่ตัวนี้ เดิมๆนะครับคันเร่งเนี่ยเราเหยียบมาเนี่ยมันจะห้อยๆเห็นไหมครับมันจะไปเรียก 100% ตรงนี้ คันเร่งไฟฟ้าก็จะไปเติมพวกนี้ให้มันขึ้นมาเป็นแค่ตรงที่เท้าเราเหยียบอะเราเหยียบนิดนึงมันก็เปิดหลอกว่าเปิดเยอะอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าใน remap ก็คือสามารถแก้ได้ผมเพิ่มเลยปุ๊บ ผมอยากให้มันขึ้นแบบเป็นธรรมชาติก็คือขึ้นเป็นชันๆ แค่นี้นะฮะคันเร่งเราก็เดินดีแล้วถามว่าต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าไหมกราฟนี้ ผมไม่ไปขัดขาใครเขานะครับ ปรับกราฟเนี่ยเท่ากับใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้ว แล้วมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลย การเรียก torque การปรับแรงดันน้ำมันการจ่ายน้ำมันตามนู่นนี่นั่นคือเราก็จะไปแก้พวกนี้ทั้งหมดเลยเพื่อลด limit ต่างๆที่โดนบล็อกไว้เยอะในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยพละกำลังมันเยอะนะครับแต่มันโดนบล็อกไว้เยอะด้วยเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เรามาปรับแก้อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้แรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นในช่วงที่เราต้องการนะครับถามว่าแล้วแต่ละที่เท่ากันไหมก็ไม่เท่านะครับเพราะว่าลักษณะการแต่งกราฟเนี่ยจะแต่งออกมาสวยหรือเปล่าแต่งออกมาได้ smooth ไหม แรงที่ต้องการเนี่ยเท่าไหร่ limit เท่าไหร่เปิดซีซัวมันคือมันเปิดได้จนรถพังเลยนะครับตัวเนี้ย มันก็อยู่ที่ช่างแล้วว่าเขาต้องการจะเปิดเท่าไหร่นี่อย่างเงี้ย ผมก็ปิดไว้ก่อนอันนี้ผมยังไม่จูนนี่ผมก็แค่นั่งเคลียร์ๆเล่นๆอยู่ นะครับ มันสามารถทำพวกนี้ได้แบบเข้าไปแต่งค่าที่ เหมือนป้อนคำสั่งให้เครื่องยนต์นะครับ เราต้องการอะไรจากมันเราต้องการเรียกมันมา 100% เลยมันก็เรียกออกมาได้หมดเลยนะครับ เรียกว่าได้เกิน 100% ก็ได้จนเครื่องยนต์พังคาเท้าเราก็ remap สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆแค่ดึงค่าออกมาแก้นิดหน่อยเข้าไปเนี่ยขึ้นแล้วพละกำลังเพิ่มขึ้นมา 3-40% จากเดิมๆ ที่เหลือก็เราคุยกับช่างได้นะครับว่า เนี่ยเรา อยากให้มันแรงแค่ตอนเราเล่นตอนเราขับธรรมดาให้มันปกติก็ได้นะครับก็สามารถจูนได้เช่นแบบเหยียบคันเร่ง 80% ถึงจะแรง ก่อนหน้านั้นไม่ต้องทำอะไรมันให้มันเป็นปกติของมันหรือว่า ลดอืดลดหน่วงเคลียร์คันเร่งให้ไวขึ้นมาหน่อยนู่นนี่นั่นคือมันสามารถ ประสานงานแล้วก็คุยกันได้นะครับผม สำหรับการ remap นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค ครับผมสวัสดีครับ